สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องข่าวเคเบิลร้อยเอ็ดกับดิฉันวิภาวรรณ นันทศรีโดยมีรายละเอียดดังนี้ค่ะศาลแขวงสุวรรณภูมิจัดพิธีบวงสรวงอัญเชิญองค์ครุฑขึ้นประดิษฐานณหน้าบันอาคารศาล วันนี้ที่หน้าอาคารศาลแขวงสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด นายชรัตน์ สุวรรณมาอธิบดีผู้พิพากษาภาคสี่เป็นประธานประกอบพิธีบวงสรวงอัญเชิญองค์ครุฑขึ้นประดิษฐานบนหน้าบันอาคารศาลโดยมีนางอรุณี ปัทมามานผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมด้วยคณะผู้พิพากษานายธีรพลแก้ววายุทธอัยการจังหวัดร้อยเอ็ดนายสมชายหลงเศษอัยการจังหวัดผู้ช่วยนางสาวกนกรัตน์ธรรมพนิชวัฒน์นายกิติศักดิ์โรจน์นันทกิจนางสาวลัคนายุ้นพันธ์อัยการประจำกอง นายณัฐวัฒน์ ลาภวิเศษชัยอัยการจังหวัดประจำสำนักงานอัยการสูงสุดคณะผู้พิพากษาผู้พิพากษาสมทบนายชูศักดิ์ราชบุรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดพันตำรวจเอกประวิทย์โทหาผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสุวรรณภูมินายคงคาชื่นจิตนายอำเภอสุวรรณภูมินายสมศักดิ์เศรษโธนายกเทศมนตรีตำบลสุวรรณภูมินายสุพันธ์โตหนองว่า นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสะคูคณะทนายความหัวหน้าส่วนราชการและผู้มีเกียรติร่วมพิธีจำนวนมาก นางอรุณี ปัทมามานผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดร้อยเอ็ดกล่าวว่าศาลแขวงสุวรรณภูมิตั้งอยู่ในพื้นที่อำเภอสุวรรณภูมิเลขที่ สี่ร้อยสามสิบเจ็ด หมู่ที่สอง ตำบลสาคูอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งตามโบราณคดีเชื่อกันว่าครุฑหรือพญาครุฑเป็นพญานกที่ทรงฤทธานุภาพเป็นเทพพาหนะของพระนารายณ์ได้รับพรให้เป็นอมตะมีอานุภาพมากมายไม่มีศาสตราวุธใดๆทำลายลงได้แม้กระทั่งสายฟ้าของพระอินทร์มีพละกำลังมหาศาลแข็งแรงสติปัญญาเฉียบแหลมเฉลียวฉลาดแต่อ่อนน้อมถ่อมตนมีสัมมาคารวะน่าสรรเสริญประเทศไทยจึงได้นำครุฑมาใช้เป็นสัญลักษณ์ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาจนถึงปัจจุบันและถือเป็นตราประจำแผ่นดินหรือตราพระราชลัญจกรซึ่งหมายถึงพระราชบัลลังก์นอกจากนี้ตราครุฑยังใช้เป็นตราประจำสถานที่ราชการต่างๆของรัฐบาลโดยเฉพาะอย่างยิ่งการปฏิบัติหน้าที่ของผู้พิพากษาในการพิจารณาพิพากษาคดีต้องดำเนินการในพระปรมาภิไธยพ ดังนั้นเพื่อให้อาคารศาลแขวงสุวรรณภูมิมีภาพลักษณ์สมเป็นสถานที่อันทรงเกียรติที่ได้ปฏิบัติราชการในพระปรมาภิไธยพระมหากษัตริย์ศาลแขวงสุวรรณภูมิจึงจัดพิธีบวงสรวงและอัญเชิญองค์ครุฑขึ้นประดิษฐานณหน้าบันอาคารศาลแขวงสุวรรณภูมิเพื่อความสง่างามและเป็นคุณแก่ผู้ปฏิบัติราชการในศาลนี้อันจะนำไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองสืบไป
ท่านประธานในพิธี จุดเทียนชัย จุดเทียนเบิกพระฤกษ์เบิกชัยจุดเทียนน้อมบูชาหาและน้อมนำในการประกอบพิธีสักการะภูมิเจ้าที่เจ้าบ้านที่สิ่งสถิตเหล่าดวงวิญญาณที่ติดรอบรอบอยู่ให้มีบุญสัมพันธ์สวงถวายเครื่องกริยาบูชาที่ ให้สำเร็จสูงสุด ให้สำเร็จทั้งปวงให้ สาธุ สาธุ สู่มณฑลพิธีแห่งนี้ด้วยพิธีอันศักดิ์สิทธิ์และร่มเย็นในการประกอบพิธีพีอธิษฐานจิตโดยพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อ ท่านเจ้าคุณพระวัชรพิทยาคมท่านเจ้าคุณต้อมแห่งวัดท่าสะแบงพร้อมด้วยพระมหาเถราจารย์เพื่อด้วยเธอ โชคจักรีขอการกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพเป็นอย่างสูง ครับผม ลำดับต่อไปท่านประธานจะได้ปักธูปหางสังเวยลงขึ้นบวงสรวงเพื่อเป็นการพีกรรมสังเวยหางสิบหกดอกนำเรียนท่านประธานอธิษฐานปักธูปนี้เป็นพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ร่มเย็น เครื่องบวงสรวงเมื่อเสร็จพิธีกรรมแล้วเราทวยเทพเทวดา องค์พระยาพุทธราชาชิตผู้ใดไปดื่มกินย่อมแก้เข็ดโพยไป อันตรายมากล้นพูนผลไพบูลย์ด้วยลาภยศสักการะเพราะนั้นเมื่อเสร็จพิธีบวงสรวงแล้วจึงมีผู้คนปรารถนาดื่มกินเครื่องบวงสรวงบูชาเลิกย่ำทองต่อเนื่องเพื่อเป็นมงคลครับผม โอ้ เจ้าหน้าที่ครับย่ำทอง หลังจากนี้แล้วท่านประธานในพิธีโดยท่านสรัชสุวรรณมาอธิบดีผู้รักษา นาภาคสในมณฑลพิธีเพื่อขอความสวัสดีทั้งหลายขอความเป็นมงคลทั้งปวงเรียนเชิญด้วยความเคารพเป็นอย่างสูงครับผม หลังจากต่อเนื่องครับ
ครับในลำดับนี้เรียนเชิญท่านร่ โรดีพร้อมผู้พิพากษาหัวหน้าศาลประจำสำนักงานอธิบดีผู้พิพากษาภาคสามท่านอรุณีปัทมามาลผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดร้อยเอ็ดท่านวิทูลวิมลเศรษฐ์รองอธิบดีผู้พิพากษาภาคสี่ท่านสุภาพพงศ์ไวยทยาพงศ์รองอธิบดีผู้พิพากษาภาคสี่ท่านสุกิจนาคผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดร้อยเอ็ด
คุชนาถราชาซึ่งเป็นพระหัตถ์แห่งองค์สมเด็จพระ สาธุ สาธุ
ครับเป็นการ เป็นพิธีบวงสรวงสักการะองค์พระยาครุฑและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงในพื้นที่อำเภอสุวรรณภูมินะครับอย่างที่เรียนให้ทุกท่านได้ทราบไปสุวรรณภูมิของเราประวัติศาสตร์มีเจ้าเมืองก็คือเจ้าแก้วมงคลผู้สืบเชื้อสายจากกษัตริย์สร้างเมืองแห่งใหม่ชื่อว่าเมืองศรีภูมิเป็นเจ้าเมืองท่านแรกเจ้าเมืองท่านที่สองเจ้าเมืองคำดลเจ้าเมืองท่านที่สามเจ้าสุทนมณีและภายหลังเจ้าสุทนมณีได้ย้ายไปตั้งเมืองใหม่เป็นพระขัตติยวงศาเจ้าเมืองร้อยเอ็ดท่านแรกเจ้าเมืองท่านที่สี่ท้าวเสียงหรือพระรัตนวงศานะครับและเจ้าเมืองสุวรรณภูมินะครับรวมทั้งหมดสิบสี่ท่านจากนั้นนะครับสุวรรณภูมิของเรามีผู้ว่าราชการเมืองอีกสามท่าน และเมื่อถูกลดฐานะลงจึงเป็นนาย
บัดนี้ จะได้เข้าสู่พิธี พีกรรมบังบวงบวงสรวงสิ่งสอนสักหลักเมืองสุวรรณภูมิพระสุบรรณราชาเจ้าเพื่ออัญเชิญขึ้นปฏิปทานประทับหน้าบันของศาลแขวงสุการประกอบพิธีในวันนี้ขอหมู่บัตรแปดร้อยแปดสิบสี่อำเภอน้อมนำในการในคุณพระรัตนตรัยคณะสงฆ์พระราชาคณะพระสังฆาธิการนั้นสาธุการมังอาภิปูชยามพุทธังพระกวันตังอภิวาเท มิสวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ บวงสรวงสักการะถวายเครื่องสักการะเครื่องปเมตพีในการประกอบพิธีอัญเชิญองค์พญาสุเอเคหวันตุมิเกเต ทุมาจายันตุเดวาชนะทังวิลังเมนะปะคันธปนาคา ติพันตาสันติเกยังมุนีวะระวัตนังสาธโวเม สุนันตุ ธรรมสวนกาโร ยัมปนันตา ธัมมัสสวนกาโล อายัมปนันตา ธัมมัสสวนกาโล อายัมปนันตา เขตคุณเขาจันตาลี เทพดาเจ้าอันนั้นในอากาศวิมาน อยู่ในวิมานมาศรัตนมนเชียนทีเปเทพดาเจ้าอันนาไซในกอบเวียนน้อยใหญ่รัตทีเทพดาเจ้าอันนาไซในแหวนแหวนเรือนแก้วเลือนลูจากาเบเทพดาเจ้าทั้งปวงอันนาไซในบ้านน้อยและบ้านใหญ่ตรุวนาคาเดเทพดาเจ้าอันที่สกิเคหวัตุมิเกเตเทพดาเจ้าอันนาไซในบ้านไล่ในโลกนาพุมมาเทพดาเจ้าอันนาไซในปืนภูมิภาคยันตุเทวาเทพดาเจ้าทั้ง
จยันโตโพธิยามุเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปัต ปะโมทาติสุนาคตังสุมัง
ค่ะขออนุญาตเชิญท่าน รุ่งโรจน์ดีพร้อมนะคะ ลำดับต่อไป เอกปิดทององค์พระยาครุฑและคล้องพวงมาลัยองค์พระยาครุฑค่ะ
ครับตามคติไทยโบราณนะครับเชื่อว่าครุฑเป็นเจ้าแห่งนกทั้งมวลและเป็นพาหนะของพระนารายณ์ปกติอาศัยอยู่ที่วิมานฉิมพลีมีรูปเป็นครึ่งคนครึ่งอินทรีแต่รับพรให้เป็นอมตะไม่มีอาวุธใดทำลายลงได้แม้กระทั่งสายฟ้าของพระอินทร์ทำได้เพียงแค่ขนของครุฑหลุดร่วงลงมาเพียงเส้นหนึ่งเท่านั้นนะครับดังนั้นครุฑจึงมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสุบรรณซึ่งหมายถึงขนวิเศษ
ค่ะ ลำดับต่อไปนะคะขออนุญาตเรียนสาภาคสี่ท่านสุกิจนาคะผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดร้อยเอ็ดท่านธีรพลแก้วไวยยุทธอัยการจังหวัดร้อยเอ็ดท่านชูศักดิ์ราชบุรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดอันโตหนองว่านายกองค์การบริหารส่วนตำบลปิดทององค์พระยาครุฑและคล้องมาลัยกรองค์พระยาครุฑค่ะ
ครับซึ่งซึ่งอย่างที่รวยฤทธานุภาพของพระยาครุฑจึงได้มีการสร้างรูปครุฑฟ้านะครับในสมัยนั้นไทยได้รับลัทธิเทวราชาของอินเดียที่ถือว่าพระมหากษัตริย์คืออวตารของพระนารายณ์ ดังนั้นครุฑซึ่งเป็นพาหนะของพระนารายณ์จึงกลายเป็นสัญลักษณ์แทนพระมหากษัตริย์ก็มีการใช้ตราครุฑเป็นหัวกระดาษของหนังสือราชการทั่วไปเพื่อให้ทราบว่างานนั้นเป็นได้ปิดแผ่นทอง อัยการจังหวัดประจำสำนักงานอัยการสูงสุดพันตำรวจท่านสมศักดิ์เสโทนายกเทศมนตรีตำบลสุวรรณภูมินางกาญจนาเสนเกตผู้พิพากษาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคสี่ นายอภินันท์ศรียอดแก้วนายอภินันท์ศรียอดแก้วผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดร้อยเอ็ดนางอำไพชนะชัยผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดร้อยเอ็ดนายแพทย์ชูชัยเต็มธนกิจไพศาลผู้อำนวยการโรงพยาบาลร้อยเอ็ดนายพงศกรตั้งกิจตระกูลประธานสภาทนายความจังหวัดร้อยเอ็ดบุญเสริมอุทัยรัตนกิจผู้พิพากษาสมทบศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดร้อยเอ็ดนางภัทรวดีสมทรัพย์ผู้พิพากษาสมทบศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดร้อยเอ็ดนายประสานเรืองศรีผู้ประนีประนอมศาลจังหวัดร้อยเอ็ดคุณสิริมาทอง ครับและซึ่งวันนี้ทุกท่านนะครับได้มาร่วมนะครับเป็นเกียรติในพิธีบวงสรวงและอัญเชิญองค์พระยาครุฑประดิษฐานประที่เก้ากรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับซึ่งนะครับชาวอำเภอสุวรรณภูมิของเรานะครับก็มีความภาคภูมิและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ทางศาลซึ่งอาคารหลังนี้เป็นอาคารชั่วคราวนะครับซึ่งในอนาคตไปทางซ้ายมือของทุกท่านแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปนะครับจะเป็นสถานที่ในการตั้งศาลจังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งจะเกิดขึ้นของยุติธรรมและก็ได้รับจากศาลจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับในการจัดตั้งศาลแขวง
ท้องฟ้าในระหว่างที่มีการประกอบพิธีนะคะพระอาทิตย์ทรงกรดนะคะก็ถือว่า ศักดิ์สิทธิ์มากนะคะพิธีอำเภอใกล้เคียงนะคะก็มีความภาคภูมิใจนะคะที่มีชนนะคะได้รับความสะดวกสบายนะคะแล้วก็อำนวยความยุติธรรมให้เกิดขึ้นใน ทุกภาคพื้นนะคะในส่วนของอำเภอสุวรรณภูมิแล้วก็อำเภอใกล้เคียงนะคะสำหรับทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะก็คงจะมองซึ่งหากท่านนะคะหลายๆท่านนะคะมองขึ้นไปบนท้องฟ้านะคะท่านก็จะเห็นพระอาทิตย์ทรง
ราชราชาเพื่อขึ้นประดิษฐานณ หน้าบันแห่งศาลแขวงสุวรรณภูมิแห่งนี้กับผมขอการกราบนิมนต์พระคุณเจ้าเมตตาประกอบพิธีเจริญชัยมงคลคาถาเจ้าหน้าที่ย่ำของกองระฆังมงคลครับกับผม
ชยันโตโพธิยามูเลสากยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิจโยโหหิจยสุจยมังคะเลอภราชิตปัลลังเก ทังคิเน
ขึ้นสู่นะครับหน้าบันประทับหน้าบันแห่งศาลแขวงโดยการนำของท่านประธานในพิธีคณะท่านผู้ทรงเกียรติข้าราชการทหารตำรวจนะครับในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดแห่งนี้นะครับและพระคุณเจ้าเมตตาเป็นสิริมงคลในการอัญเชิญองค์พญาครุฑนะครับขึ้นประดิษฐานประทับหน้านะครับบัน ธรรมสภาแห่งยานังนันทิวะชโนเอวังตวังวิชโย หิชยะสุชยมังเกสีเสปัทวิโภคะเลอภิเสกเอสาพระพุทธานังอาคาปโตปโมตติสุนัขตังสุมังคลังสุปาภาตังโสติตังสุกันไนสุปัฏฐกินังกายกรรมังวาจากรรมังปะทาคินังปะทาคินังมโนกรรมังปณิทิเต
ชาวอำเภอสุวรรณภูมิและเขตใกล้เคียง ที่อยากจะมีสถานที่อำนวยความยุติธรรม ให้กับพี่น้องประชาชน ความยากลำบากในการเดินทางที่ผ่านเราได้ทำในสิ่งที่เราคาดหวัง ขับเคลื่อนผลักดัน ผมไม่สามารถที่จะ ผูกขาด ความภาคภูมิใจนี้ไว้แต่โดยลำพัง เพราะผมถือเสมือนหนึ่งว่าเป็นคนที่ที่อยู่ที่อำเภอสุวรรณภูมิ รวมถึง ทุกท่านที่ผมจะผ่านไปเฉยๆโดยปล่อยปละละเลยให้ธงนี้อยู่กลางแม่น้ำต่อไปหรือผมจะหยิบธงนี้เพื่อไปปักอีกฝั่งหนึ่งของความยุติธรรม ผมเลือกที่จะหยิบธงนี้ที่อยู่กลางแม่น้ำเชี่ยว ติดตามกำกับ ผ่านการประสานทั้งเจ้าหน้าที่ศาลจังหวัดร้อยเอ็ดทั้งท่านผู้อำนวยการทั้งภาคประชาชน ได้รับกำลังใจจากสำนักงานอธิบดีผู้พิพากษา ภาคสี่ท่านอธิบดีทุกท่านให้กำลังใจในการขับเคลื่อน ผมได้ติดต่อประสานงานจนสามารถที่จะขับเคลื่อน จากจุดละเล็กจุดละน้อยเราทำตั้งแต่การขออนุญาตสถานที่ของงบประมาณจากสำนักงานศาลก้อนแรกยี่สิบเจ็ดล้านแต่ตัดทอนงบประมาณเหลือประมาณยี่สิบเอ็ดกว่าล้าน สุดท้ายหาเงินไม่ได้ครับต้องไปขอเงินเสริมงบประมาณมาได้มาวันนี้สำเร็จลงได้ มันเป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งในชีวิตของผมที่ผมได้มีส่วนร่วมกับพี่น้องประชาชนกับหน่วยราชการต่างๆ